สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้แอดมินจะมา บอก ถึง บอกเล่าถึงเรื่องของอินทผลัมผลแห้งนะครับที่ มีเพื่อนๆบางท่านนะครับซื้อมาแล้วมันมีผลึกนะครับ มันมีผลึกเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่กล้ารับประทานนะครับแล้วก็สอบถามกันมา ผ่านทางกลุ่มนะครับ ว่าอินทผลัมผลแห้งพวกนี้ซื้อมาแล้วมันมีเม็ดๆขึ้นแบบนี้มันทานได้หรือไม่มันเป็นราหรือไม่หรือว่ามันเป็นอะไรนะครับบางท่านก็บอกว่ามันเป็นทราย อาจจะเป็นเพราะว่ามันปลูกในทะเลทรายแล้วมันตกหล่นลงไปบนพื้นทรายแล้วเก็บขึ้นมาขายอย่างเงี้ยครับมันอาจจะมีทราย เสียบเสียบเสียบหรือฝังตัวอยู่ในผิวเปลือกอินทผลัมอยู่นะครับ บางท่านอาจจะบอกว่ามันเป็นรานะครับ แต่แอดมินจะมาไขข้อข้องใจนะฮะ อินทผลัมเหล่านี้นะครับมันไม่ได้ขึ้นราหรือว่ามีทรายแต่อย่างใดนะครับในผิวเปลือกหรือว่าในเนื้อผลอินทผลัมนะครับแต่ว่าเป็นน้ำตาลครับ น้ำตาลที่ตกผลึกเขาเรียกว่าน้ำตาลกลูโคสกลูโคสนะครับ น้ำตาลกลูโคสที่เป็นน้ำตาลที่โมเลกุลเชิงเดี่ยวแล้วก็มันแตกตัวแล้วนะครับหลังจากที่ กระบวนการแห้งของอินทผลัมนะครับมันผ่านไปยวดยิ่งที่สุดนะครับ ครับอินทผลัมที่มันเกิดการตกผลึกนะครับเนื่องจากว่าเก็บไว้ในที่แห้งและเย็นนะครับแห้งและเย็น ก็คือไม่ชื้นนะครับ ยิ่งสต็อกเก็บนานๆนะครับก็ยิ่งจะตกผลึกครับตกผลึกน้ำตาลนะฮะ การตกผลึกน้ำตาลนะครับ เกิดจากการที่ความชุ่มชื้นนะครับในเนื้อผลอินทผลัมนะครับได้ หายไปนะครับ เหมือนเราเคี่ยวน้ำตาลนะครับยิ่งเคี่ยวนานก็ยิ่ง เข้มข้นครับ แต่ว่าในเวลานี้มันถึงขั้นที่น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะครับหรือว่าน้ำตาลกลูโคสนะครับได้ แยกตัวออกมานะครับบ้างนะครับ ทำให้เรามองเห็นเป็นเม็ดๆแบบนี้ครับ แอดมินจะทำการเปิดนะครับเปลือกของอินทผลัมนะครับยกเปลือกออกมานะ ไหมครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ จะสังเกตเห็นว่ามีเมล็ดนะฮะไม่ใช่เมล็ดเม็ดนะครับเม็ดขาวๆไปนะไม่ไม่ไม่ใช่รานะครับมันเป็นน้ำตาลกลูโคสครับเวลาที่รับประทานแล้วก็มันจะเย็นซ่าๆเย็นๆชื่นใจนะฮะ ครับผมไม่ใช่ ครับในส่วนที่ตรงนี้นะครับมันก็จะ เดี๋ยวเพิ่มแสงส่วนนี้ ส่วนที่เป็นน้ำตาลกลูโคสนะครับมันก็จะเวลาที่เราทานแล้วมันจะเย็นๆนะฮะเย็นๆหวานๆเย็นๆไม่เหมือนกับซูโครสนะครับจริงๆแล้วมันยังไม่บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันตกผลึกออกมาให้เห็นก็คือเป็นน้ำตาลที่ร่างกายสามารถนำไปใช้พลังงานได้ทันทีไอ้นำไปนำไปใช้ได้ทันทีนะเป็นกลูโคส แต่ส่วนที่เป็นซูโครสนะครับที่อยู่ใน เนื้อเหนียวเนืดๆพวกนี้นะฮะ จริงๆแล้วมันยังไม่ได้มันยังไม่ได้แยกตัวอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแต่มีบางส่วนนะครับมันก็ยังมีบางส่วนที่ยังเกาะกันอยู่นะครับยังไม่ได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าอยากได้กลูโคส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันคล้ายๆกลูโคลินดีอะไรประมาณนั้นที่แบบน้ำตาลกลูโคสที่ผู้อาวุโสนำมารับประทานเพิ่มพลังนะฮะ หรือว่าเราเอามาทำปุ๋ยพืชนะครับฮอร์โมนพืชผสมเป็นธาตุอาหารพืชนะครับก็กลูโคสพวกนั้นนะพวกนี้ฮะน้ำตาลพวกนี้ มีการทำการสกัดน้ำตาลจากผลอินทผลัมนะครับ แต่ว่าไม่คุ้มทุนเขาบอกมานะครับผมอ่านมานะ <laughs> เพราะว่าเออมันขั้นตอนเยอะนะฮะแต่ก็บางคนก็ทำนะครับเพื่อสุขภาพเพื่อทางเลือกนะครับน้ำตาลจากอินทผลัมพวกนี้ฮะ ครับสรุปก็คือมันไม่ใช่ราหรือเป็นทรายแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเป็นน้ำตาลกลูโคสครับที่มันยิ่งเก่าเก็บยิ่งสต็อกนานนะครับยิ่งตกผลึกครับผม นะรับประทานได้ฮะแอดมินกัดไปครึ่งหนึ่งแล้ว เม็ดนะเม็ดจูนนะฮะ ทานเลยครับ วับ อืม สลัดบาร์ ยี่สิบบาทร้อยกรัมยี่สิบบาท แอดมินก็ตัดเม็ดจูนก่อนเลยเม็ดจูนเม็ดจูน ทานได้ครับ ไม่ปวดท้องหรือท้องเสียแต่อย่างใด แต่คนที่เป็นความดันก็ต้องทานน้อยนะครับประเภทน้ำตาลนะฮะ <laughs> น้ำตาลกลูโคส ทานปุ๊บ ดูดซึมทันทีนะครับ เวลารับประทานก็รับประทานอย่างพอเหมาะครับ สำหรับอินทผลัมนะครับช่วงรูตับอร่อยที่สุดนะครับรูตับเป็นช่วงที่หอมหวานมาก หอมหวาน กลิ่นหอมหอมนะครับของช่วงที่สุกใหม่ๆครับเรียกว่ารูตับยังไม่แห้งแบบนี้นะฮะ แบบนี้มันแห้งเกินไปนะครับเลยระยะรูตับไปแล้วนะครับระยะรูตับคือช่วงที่สุกใหม่ๆน้ำหวานน้ำเชื่อมเยิ้มย้อยนะครับแบบนั้นนะหอมหวานอร่อยมาก ยิ่งแก่ยิ่งเก็บนานนะครับคุณภาพความหอมอะไรก็จะลดลงนะครับ ก็ต้องรอกินฤดูกาลต่อไปนะครับ ฤดูกาลใหม่ๆแบบนี้ก็ทานได้ครับ สวัสดีครับ